สวัสดีครับ อยู่กับช่อง YouTube หนุ่มน้อยสตอรี่ครับผม วันนี้จะพาทุกคนมา ดูทุ่งนาครับ มาดูบรรยากาศทุ่งนาครับผม เขียวขจีมาก ดูครับบรรยากาศทุ่งนาครับผม ทุ่งนาอย่างกว้างนะครับ ดูว่าทุ่งนาอย่างกว้างนะครับ เขียวมาก ไปเรื่อยครับ อยู่นาข้าวครับ ข้าวกำลังแตกกอเลยครับเนี่ย ดูบรรยากาศเหมือนฝนจะตกจริงนะครับ เหมือนฝนจะตกอีกเลย แล้วก็ร้อนครับวันนี้ รู้สึกว่าร้อนครับวันนี้ แต่บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ ดูครับดูดูดู ครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ